ปืนใหญ่อัตราจร Soltam M เจ็ดสิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เป็นอาวุธปืนใหญ่สนามที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยประเทศอิสราเอล และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปืนใหญ่อเนกประสงค์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในยุคของมัน ปืนใหญ่รุ่นนี้ถูกออกแบบเพื่อรองรับการยิงสนับสนุนระยะไกล การยิงทำลายเป้าหมายพื้นที่และการสนับสนุนแนวหน้าของกองทัพภาคพื้นดินในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือพื้นที่โล่งแจ้งก็ตาม จุดเด่นของ M เจ็ดสิบเอ็ด คือการใช้กระสุนมาตรฐานขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติทำให้สามารถรองรับกระสุนประเภทต่างๆ เช่นกระสุนระเบิดแรงสูง ฮี่ กระสุนควัน กระสุนส่องสว่าง และกระสุนเจาะเกราะบางประเภทได้ ระยะยิงไกลสุดของปืนรุ่นนี้โดยทั่วไปสามารถทำได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และสามารถเพิ่มระยะได้มากกว่าเดิมเมื่อใช้กระสุนชนิดยิงเพิ่มระยะ เบดบลีด ซึ่งทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่ต้องการการสนับสนุนทางไฟจากระยะปลอดภัย ลำกล้องของ M เจ็ดสิบเอ็ด มีความยาว สามสิบเก้า คาลิเบอร์ช่วยเพิ่มแรงดันและความแม่นยำของกระสุน ระบบไฮโดรลิกช่วยในการดูดซับแรงสะท้อนถอยหลัง ทำให้ลูกประจำปืนทำงานได้สะดวกขึ้นและลดความสั่นสะเทือนของปืนในระหว่างยิง นอกจากนี้ยังสามารถทำการยิงได้ในอัตราที่รวดเร็ว โดยลูกประจำปืนที่มีประสบการณ์สามารถยิงได้ถึง สี่ถึงห้า นัดต่อนาทีในช่วงเวลาสั้นๆ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือโครงสร้างตัวรถลากที่แข็งแรง สามารถเคลื่อนย้ายด้วยรถบรรทุกทหารทั่วไป ทำให้หน่วยปืนใหญ่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้อย่างคล่องตัว ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีโต้ตอบ นอกจากนี้ยังใช้กำลังพลเพียง หกถึงแปด นายต่อหนึ่งชุด ซึ่งถือว่าทำงานได้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับปืนใหญ่รุ่นเก่า ปืนใหญ่ Soltam M เจ็ดสิบเอ็ด ยังถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งกองทัพไทยในบางหน่วยที่เลือกใช้อาวุธรุ่นนี้เพราะความคุ้มค่า ความแม่นยำและความทนทานที่พิสูจน์แล้วในสนามรบจริง ถือเป็นปืนใหญ่ที่ผสานระหว่างพลังทำลายล้าง ความแม่นยำและความคล่องตัวได้อย่างยอดเยี่ยม